สวัสดีค่ะ พบกับน้องTangJKP อีกแล้ว วันนี้น้องจะมา reaction เพลงใหม่ของ NCT 127 นะคะ เพิ่งออกมาได้ประมาณ 2 วันที่แล้ว น้องหลบ spoil อย่าง โอ้โห หลบ spoil เยอะมาก ก็เลยจะมา react วันนี้นะคะ เพลงใหม่ชื่อเพลงว่า Gimme Gimme ใช่ ถ้าไม่รีรออะไร เราไปดูกันเลยดีกว่าจ้า ไป หนึ่ง สอง สาม อุ้ยมาร์คลีอ่ะ แทยง <coughs> ยองมียองมียอง แจฮยอนผู้หล่อมาก <coughs> ขอโทษนะคะ มาร์คลีแรปดีมากอ่ะ โอ้ยยูตะ ฉันบอกเลยว่าฉันเป็นเมนยูตะ <laughs> อาจจะจำได้ไม่หมดทุกคนนะคะ โดยองคือเสียงดี ดีมาก โอ้ย ดีมาก ดีมาก อุ้ยซอนนี่ ซอนนี่เท่มาก มาร์คลีคือแรปอะเกินต้าน อุ้ยชอบความสลับฉาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยดีอ่ะ อุ้ยเท่มาก โห โหโดยอง ไฮโน้ตเมื่อกี้ อ่าอ่าอ่าเฮ้ยชอบจอนนี่ว่ะ อืมโอ้โหอ่าอ่า ดี โอ้ย ดีอ่ะ โอ้ยยูตา สามคนนี้คือไม่ไหวจะฮยอน หล่อนจะเป็นพระเจ้า ดูยอง อุ้ยเบแดนเหรอ อ่า โอ้โห ที่สุดอ่ะ โอ้ย ไฮโน้ตไม่ได้ เพราะมาก คือดีอ่ะ ขนลุก โอ้โห คือดีมาก โอ้ โอ้โห เจฮยอน เจยง โอ้โห เจฮยอน เธอคือพระเจ้า ดีมาก โอ้ย จบไปแล้วนะคะกับ Gimme Gimme ของ NCT 127 เย้ คือดีมาก ชอบมาก คือแบบ โอ้โห ทุกคนคือหล่อมากแล้วร้องเพลงเพราะมาก โอ้โห ชอบจริงๆ และยิ่งฉากที่แบบว่ายูตะเข้ามาเนี่ย อ๋อ ฉันเมนยูตะ อ๋อ ฉันปวดหัว ใช่ หมดแล้ว จบแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เราก็มา react จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือว่ากดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะที่ยังดูอยู่